หรับระยะเวลาที่สั้นนะคะ แล้วก็น้องก็ว่าปั้นได้น่ารักนะคะ
ปั้นคนเสมือนเลยนะคะ พระเจ้าตากนั่นเอง
ค่ะอันนี้ครูแจงว่าจำลองเหมือนอยู่ในสนามรบจริงๆ ก็คือมีต้นไม้ล้อมรอบใช่ไหมคะก็คือทำให้เหมือนเวลาเรามองไปเหมือนว่าเรามองไปอยู่ที่สนามรบก็มีอุปกรณ์ทุกอย่างก็คือครบค่ะ
ค่ะ
สวยงามค่ะ
สวยงามเลยทีเดียวนะคะ มีปืนใหญ่ด้วยค่ะ เสร็จสิ้นภารกิจในครั้งนี้แล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆด้วยนะคะ และในที่สุดนะคะทั้ง 3 ครอบครัวค่ะ ก็สามารถหาคำตอบได้ในเรื่องของวีรชนไทย และก็ปั้นจำลองนะคะ เหตุการณ์ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เก่งมากๆเลย วันนี้นะคะทางเราค่ะมีของที่ระลึก พร้อมเงินสนับสนุนต่อยอดความฉลาดรอบด้าน จากโอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลา ขนาดใหม่ 180 มิลลิลิตรมอบให้ทั้ง 3 ครอบครัวเลยค่ะ
ค่ะจากการทัศนศึกษานะคะจัดประสบการณ์นอกห้องเรียนนะคะทำให้เด็กๆได้ทราบถึงนะคะประวัติศาสตร์ไทยนะคะวีรกรรมบรรพบุรุษนะคะที่ได้ทำนะคะแล้วก็วันนี้นะคะเด็กๆก็ยังได้ทำกิจกรรมนะคะร่วมกับคุณแม่นะคะแล้วก็คุณครูนะคะเด็กๆได้รับประโยชน์นะคะที่อนุสรณ์สถานแห่งชาติมากมายนะคะทำให้ได้รู้เกี่ยวกับประวัติของบุคคลสำคัญนะคะวีรกรรมของบรรพบุรุษของไทยนะคะ
ความรู้ที่น้องได้รับก็คือจะมีประวัติบุคคลสำคัญต่างๆนะคะ เกี่ยวกับ การรบการ ทำสงครามในแต่ละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมานะคะ มีอะไรบ้าง ในการทำการรบแต่ละครั้งนะคะ แล้วก็มีบุคคลสำคัญนะคะน้องอาจ จะรู้ไม่หมดอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็น้องก็ได้ความรู้เพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ที่น้องได้มาเรียนรู้ที่นี่นะคะก็ได้รับความรู้มากมายเลยโดยเฉพาะประวัติศาสตร์ของวีรบุรุษไทยนะคะแล้วก็ได้ฝึกทักษะของการปั้นดินน้ำมันแล้วก็มีเพิ่มพูนความรู้ในการมองโลกทัศน์ใหม่ๆค่ะได้สนุกกับเพื่อนๆมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้วก็ได้นำความรู้นี้ ไป ฝึกกันแล้วก็พัฒนาให้เกิดประโยชน์มากขึ้นค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ น้องช้าง ได้มาวันนี้นะคะ ที่ได้มาเที่ยววันนี้ก็อย่างน้อยนะคะ ก็น่าจะเป็นอีกที่หนึ่งนะคะ ที่น้องเขาน่าจะนำความรู้ตรงนี้อย่างน้อยเขาก็ประทับใจนะคะ ใน ภาพที่เขาได้เห็นนะคะ อย่างเช่นมีช้างรบกันอย่างนี้นะคะเขาก็ประทับใจนะคะ แล้วก็ ประโยชน์นะคะที่ได้วันนี้ก็น่าจะ นำไปเรียนในวันข้างหน้านะคะ แล้วก็ส่วนกิจกรรมที่ได้ทำนะคะ วันนี้ก็ดีนะดีมากนะคะ เพราะว่าคุณแม่ก็ไม่เคยได้มาทำกิจกรรมร่วมกับลูกนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็สามารถทำให้เขาได้รู้ว่า กิจกรรมวันนี้มีอะไรบ้างแล้วนะคะ แล้วก็ภารกิจวันนี้ได้ทำร่วมกันก็ดีดีมากๆนะคะ
ค่ะสำหรับอนุสรณ์สถานแห่งชาตินะคะ เราจัดสร้างขึ้นนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อที่จะจารึกรายพระนามแล้วก็รายนามผู้เสียชีวิตนะคะ ที่สละชีพเพื่อชาตินะคะ และอีกสิ่งสำคัญก็คืออยากจะให้เยาวชนนะคะ รวมทั้งประชาชนทั่วไปเนี่ยได้เข้ามาเพื่อเยี่ยมชมนะคะ แล้วก็ดูประวัติวีรกรรมความกล้าหาญนะคะ ของทั้งพระมหากษัตริย์นะคะ แล้วก็บรรพบุรุษของเรานะคะ โดยเราได้รับการยกย่องจากกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ต้นแบบตลอดชีวิตนะคะสำหรับเรานะคะที่นี่นะคะเราเปิดทำการตั้งแต่เวลา 8:30 นนะคะ ถึงเวลา 4 โมงเย็นนะคะ เสาร์อาทิตย์เราก็เปิดนะคะหยุดเฉพาะวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ โดยที่ทุกท่านสามารถเข้าชมได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ เลยนะคะ
หมดเวลาของ Kids on Site แล้วค่ะ วันจันทร์หน้าพี่ออนจะพาน้องๆ จากโรงเรียนอะไร ไปเรียนรู้กันที่ไหนต้องรอติดตามชมให้ได้นะคะ รับรองว่าสนุกสนานและก็มีสาระดีๆ อย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณแม่และก็น้องๆทั้ง 3 ครอบครัวด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณนะคะ วิทยากรค่ะกับพี่กบนั่นเอง ขอบคุณค่ะ อีกหนึ่งท่านนะคะกับผู้ช่วยนักสำรวจในวันนี้ค่ะ คุณครูแจงจากโรงเรียนอนุบาลบ้านอมรินทร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ และที่สำคัญนะคะกับเอื้อเฟื้อสถานที่ในครั้งนี้ค่ะ กองพิพิธภัณฑ์ทหาร และอนุสรณ์สถานแห่งชาตินั่นเองนะคะ วันนี้หมดเวลาของพวกเราแล้วต้องลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอวัลตินสมาร์ท เย้